สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พาเข้าป่ามาพ้อเห็ดอันเฒ่าแล้ว เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดผึ้งน้อยเนาะจ้ะเนาะ เฒ่าละ โอ้ย ชวนพ่อใหญ่เขามาตั้งโดนก็บ่เข้า Nearly old, I think.
Yeah.
พอแล้วพี่น้อง
But we dry them.
เกือบเฒ่า
If not you take them, other take them.
อุ้ย เบิ่งนะ เกือบเฒ่า โอ้ย โอ้ย ดอกใหญ่ <laughs> บ่ได้เข้ามาป่าเป็นเดือนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่งดอก อุ้ย ดอกงามแท้ love big มีฮอดทากหน่อย Oh, so nice, wonderful. เห็นบ่เนาะพี่น้องจ้า นี่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ อากาศเย็นนำ นี่ อุ้ย งาม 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 นี่ อุ้ย แม่นเหยียบเลยเต้ นี่ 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 อุ้ย ดอกนี้ดอกบักใหญ่ big big this one อุ้ย ว้าว so big, love, look.
Why do you want to see? Why don't you say that when you see my feet?
อุ้ย I make video. <laughs> Okay. Yeah. อุ้ย sorry. เออ เสือเห็ด Yeah. มาเจอกองภูเขามดพี่น้อง แล้วก็มีนางงามในป่าเฝ้า <laughs> เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อเฝ้ารังมด บักหลาย อ้อมโพนเลย เนี่ย เป็นหมู่เลย นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ พี่น้อง หมวกส้ม อยู่เทิงๆ พุ้นดอกหนึ่งเฒ่าแล้ว อู้ เราเจอกันตอนสาย What that up there too, what? อู้ โอ้ย ได้ปะเนี่ย โอ้ย นิ่มแล้ว โอ้ย ขาแข็ง
Yeah.
ลองตัดเบิ่งก่อนพี่น้องจ้า สายบ่เนาะ มันนิ่ม นิ่มหมดแล้ว เอาแต่ขามัน ได้แต่ขาเนาะ บ่ทัน ทันหนอน แต่ว่าขายังงามอยู่แหม กล้องเอียง เสียงนก ขางาม หมวกส้ม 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 ไปจ้ะ เฒ่า เฒ่าโพดโพ ขากะแก่แข็งอยู่แต่บ่เอา มันหยังเนี่ย เห็ดหยัง เห็ดผึ้ง ผึ้งหยัง นะ ผึ้งหยังน้อ พุ้น แต่ว่าเฒ่าแล้วเนาะ พุ้นจ้ะ เฒ่าแล้ว ผึ้งเนยบ่ มันน่าจะเป็นผึ้งเนยเนาะจ้ะเนาะ เฒ่าแล้ว หลายดอกอยู่ ถ้าแม่นบ่เฒ่าก็สิได้อยู่ อู้ เฒ่า มาเจอเห็ดดินหมู่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เนี่ย เห็ดชนิดนี้ เขากินกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่เก็บแม่จ้ะ บ่อยาก <laughs> เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกดอก เจ็ดดอก เนี่ย เนี่ย โอ้ย หมู่หนึ่งอีหลีเลยเพีย เจ็ดแปดดอก ฤดูใบไม้ร่วง หนาวจะหนาว พาลูกชายย่างป่า เบิ่งต้นไม้ เริ่มร่วงแล้วจ้ะ เริ่มไม่มีใบ เสียงลมใบไม้กะโลน เนี่ย จะเห็นใบไม้ปลิวลง ตอนกลางคืนก็สิ อากาศก็สิหนาวนะจ๊ะเนาะ หมอกก็เป็นน้ำแข็งติดหลังคา ตอนนี้ก็ละลาย มีเสียงเล็กน้อย อยู่ในป่า ใกล้บ้าน เนอร์เซอรี่เนาะจ๊ะเนาะ จ้ะ เห็ดอันนี้ หลายๆ เป็นหมู่ เหมือนเห็ดเขาไข่เนาะ เขากินได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่เฮาบ่เก็บ อากาศเย็นเห็ดก็บ่ค่อยออกแล้วล่ะ นี่ดอกหนึ่ง บางคนทิ้งขยะ เห็ดพิษดอกนี้ อันตรายมาก ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ วันนี้บรรยากาศดี อุ๊ย <laughs> จะเหยียบลูกตัวเอง ใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง ไม่มีใบแล้วบางต้น ฤดูใบไม้ร่วง บอมเซอร์ come. ใบไม้ร่วง อันนี้เพิ่นล้อมให้ม้ากินหญ้าเด้อ ม้ากินหญ้า ปกติหญ้ายาวๆ ม้ากินเกลี้ยงเลย ล้อมเชือกให้ม้ากินหญ้า นี่ไงม้า ม้าอยู่ในนี้ นี่ไง กำลังยืนพักผ่อน นี่ไง บรรยากาศวันนี้ แดดจ้า บอมเซอร์กินหญ้า อันนี้ก็ว่าเห็ด แต่ว่าเห็ดเบื่อเด้อจ้ะคุณ เป็นอันนี้เลย เป็นดงเลย เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ